โย่สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ AF Noppakit นะ วันนี้เราก็จะไปกันที่ภูทับเบิกอะตอนนี้อยู่ที่นี่แล้วปั๊มปตท.แถวจังหวัดเพชรบูรณ์ เราก็มาเที่ยวกันช่วงนอกเทศกาลอีกแล้วนะคนจะได้ไม่เยอะนะ จะได้ไม่ต้องแย่งกินแย่งเที่ยวกับใคร ขับรถสบายสบายชิวๆแบบรถไม่ติดด้วย คือเราออกเดินทางจากสมุทรสาครนะตั้งแต่ตี 3แล้ว ตอนนี้ก็แวะปั๊ม มาหากับข้าวกินก่อน โอเค ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะ เวลาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 7:30 นะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ชวบโอเค ตอนนี้เราก็มาถึง จุดแรกที่เราจะแวะของวันนี้คือวัดผาซ่อนแก้วนะ แวะมาไหว้พระหน่อย ข้อดีของการมาในช่วงแบบว่าไม่ใช่ช่วง เทศกาลอ่ะ มันคือว่าคนไม่ค่อยเยอะไง จะจอดรถซื้อของถ่ายรูปก็สะดวกไปหมดเลย ไม่ต้องแย่งกับใคร แล้วที่วัดตอนนี้ก็คนโล่งมากดู เห็นไหม โอเค งั้นขอตัวไปไหว้พระก่อนนะครับ โอเคเอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว เราจะไปที่ไหนกันต่อดี ฮะ ไปไหนต่อดี อ่ะ มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกนะสำหรับ คนที่ใส่กางเกงขาสั้นแบบนี้มา นี่ แบบนี้ ไม่สามารถเข้าไปไหว้พระข้างในได้นะได้แต่อยู่รอบๆนอก มีอย่างหนึ่งคือว่า นอกจากใส่ขายาว หรือ ซื้อผ้าถุงจากทางวัดราคา120 บาทนะที่วัดไม่มีให้เช่านะครับ ต้องซื้ออย่างเดียวเท่านั้น ถึงจะเข้าได้ฝากไว้ด้วยนะครับผม โอเคตอนนี้เจอสมาชิกใหม่นะสมาชิกมาเพิ่ม
เอ้าไม่มีเสียงวะไม่เจอครับสองวันไม่มีเสียงแล้ว
เจ๊ออยเจ้าเก่า
ตีสาม
ไม่รู้อยู่
ผมมึงเห็นเลย
ไปไหน
ขึ้นมาไหน
ไปไหนมา
เอาขึ้นไม่รู้ล่ะ
เอามางี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวไปลงรถ คันนี้ด้วยรถทั้งไหลอ่ะ
เอาล่ะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่พักที่เราจะไปพักที่ภูทับเบิกกันครับผม โย่โอเคตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วที่พักเราเรียกว่าบ้านพักระเบียงผาดูบรรยากาศรอบๆเห็นไหม สวยปะ ตอนนี้ ก็เวลา บ่ายโมงครึ่ง เห็นไหมอากาศไม่ค่อยร้อนนะแดดมีบ้างแต่ลมเย็นมาก เห็นไหม ยังสวย นะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักก่อน ห้องพัก เรามากัน3คันนะ นี่ดูห้องพักห้องแรก นี่ห้องพัก ห้องพักไม่มีอะไรมากมีเตียงทีวีพัดลม ง่ายๆเลยแอร์ไม่ต้องเพราะว่าอากาศเย็นอยู่แล้ว ห้องน้ำนี่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็พอแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวส่วนตัวผมก็ กางเต็นท์นอนดีกว่า ได้ feel กว่าเยอะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ชมวิวบนหลังคาบ้าน แต่ทางเข้ามาค่อนข้างโหดหน่อยนะทางมันเล็กมากเลยโหแล้วดูรถโหลดเตี้ยมาอย่างเงี้ย ดีไม่ขูด ดีกันชนหน้าไม่แหกก็ก่อน นี่ขึ้นได้มาแล้ว วิวสุดยอดมาก เนี่ยอย่างตอนเย็นเนี่ยเราก็มานั่งกินหมูกระทะบนนี้ได้นะบนดาดฟ้าของหลังของบ้านพักเราอะเนี่ยนะ เนี่ย เพราะว่าเขามีปลั๊กไฟให้ด้วย นี่ขนาดแดดร้อนนะเนี่ย ลมที่พัดมานี่เป็นลมเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลย ถึงแดดร้อนแต่ลมเย็นก็ดีนะพอไหว เนี่ยโอเคตอนนี้ก็ เตรียมเต็นท์ที่กางเรียบร้อยแล้วนะก็ นี่ จะมากางตรง เนี่ยอย่างของที่มาเนี่ยพวกเราก็จะมีจองไว้3หลังคือ หลัง2หลังทางนู้นเห็นปะ ทางนู้น กับหลังนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะกางเต็นท์ตรงนี้เลยนี่ใต้นี้ ข้างข้างบ้านนี้เลยนี่ โอเคเดี๋ยวมากางเต็นท์กันดีกว่า ตอนนี้ กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนี่มาดูเลย นี่ กว่าจะกางเสร็จได้เหนื่อยเลยนะเนี่ย เพิ่งเคยซื้อเต็นท์รุ่นนี้มา เลยยังกางไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูข้างในเต็นท์กัน นี่ ปูผ้าที่นอนเรียบร้อย นี่มืดตื้อเลย หวังว่าคืนนี้ คงจะไม่หนาวเกินไปนะ เดี๋ยวต่อไปก็จะไปหาถ่ายรูปแล้วก็ สั่งหมูกระทะมากินกันดีกว่า เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลากินข้าวกันแล้ว สั่งหมูกระทะมา2ชุด โห แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้อากาศอย่างหนาวเลย คาดการณ์เลยอะประมาณ 17 องศาได้อะ เพราะว่าตอนนี้หมอกอะฟุ้งไปทั่วเลย เนี่ย หมอกเยอะมาก เห็นปะ รอบๆนี่มีแต่หมอก หมอกทั้งนั้นเลย บรรยากาศโคตร feel โคตรได้ feel โคตรดี ชิลมาก เดี๋ยวเราไปดู ที่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการมาภูทับเบิกคือ การกินหมูกระทะ เดี๋ยวนะ
ใช่เหรอ
ก็เฟอร์เนี่ยนะมันเปลี่ยนวันละสาม
เปลี่ยนใหม่หรอ
สามเวลาจองห้องเลยจ้ะฮัลโหลครับ
นี่ อันนี้ขาดไม่ได้เลยกระหล่ำภูทับเบิกลวง นี่โคตรกรอบ
หนาวมากพี่หนาวมากครับครับผมครับ อ๋อพี่น็อตเดี๋ยวแป๊บนึงผมยังประชุมไม่จบเลยพี่เพราะว่ามันยังไม่กล้าเปิดราคาพี่น็อตใจเย็นนะครับใจเย็นมัน สี่ครอบครัวตรงนี้มันมีสี่หลังพอดี
ถ้ามาภูทับเบิกนี่ถ้าไม่กินหมูกระทะนี่
ครับ ครับ
คือมาไม่ถึงเลยนะเนี่ย
แต่ถ้าเกิดเสริมกางเต็นท์เนี่ยเดี๋ยวเรามาแจ้งกันอีกทีนะฮะแต่ว่าถ้ามี
แล้วยิ่งถ้ามาแล้วด้วย ยิ่งถ้ามานะต้องลองเลยนี่
ก็ดีพี่แต่ว่าบ้านต้องจบนะครับเพราะว่ามันมีแค่สี่หลังครับผม
กะหล่ำ โคตรกรอบอร่อยมาก
ครับ ครับครับ ได้พี่น็อตเดี๋ยวผมเพราะผมยุ่งๆอยู่พี่ลานกลางเต็นท์อยู่แล้วครับ
จะไปกินอะไรอ่ะ
ครับผมครับ
หิวเหรอ
จะ เขาไม่จบเรื่องครอบครัว
อ่ะครับปากกิน
นะแม่ น้ำเปล่าที่กระติกอยู่ในจาน เอาไปเถอะไม่ต้อง
ถ้าการกินหมูกระทะแล้วอยากกินน้ำซุปอร่อยๆต่อจากที่น้ำซุปหมดนะโซดาครับ
โซดาครับ
ใส่ไปก่อน
ใส่โซดาเนี่ยครับใส่ไม่ว่าเป็นต้มยำไก่หรือว่าอะไรทุกอย่างเติมโซดาอย่างเดียวครับมันจะเข้ารสชาติตัวเพียงแต่ถ้าน้ำเนี่ยมันจะต้องมัว ซึมจากหมูกระทะเข้าไปอยู่ในเคี่ยวอยู่
เคี่ยวกันเคี่ยว
เดี๋ยวไม่มีกินเหล้าพอดีโซดา
แต่ถ้าเป็นโซดาจะเข้าทันทีครับ
เดี๋ยวไม่มีกินเหล้า
เดี๋ยวน้ำหนักกันเลย
นักเลง
นี่
ราคาเลย
ตอนนี้เราก็กินหมูกระทะกัน
กินให้ยับก่อนแล้วค่อยซื้อ
เริ่มอิ่ม หมดแล้วไปหมดแล้ว
สูตรเดิม
แล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่กับจ่าหมายด้วยจ่าหมาย
ก่อนมาก็ชิมมาหลายร้านแล้ว
ใช่
เจ้าของที่นี่เลย ผมอยากให้จ่าหมายแนะนำฝากเพื่อนๆหน่อยครับว่าที่นี่ที่ไหนอะไรยังไงติดต่อยังไงบ้างครับ
อ่า ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านระเบียงผานะครับผมนะฮะเป็นบ้านติดหน้าผาเป็นเทรนของในกลุ่มของบ้านชมวิวนะฮะ
ครับผม ครับ
ตรงนี้เป็นบ้านที่ติดหน้าผามีดาดฟ้ามีระเบียงบนหลังคาสามารถชมทะเลหมอกแล้วก็สวรรค์บนดินได้นะฮะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะติดต่อที่ผ่านที่เบอร์โทร
ครับผม
0897060086 หรือ Facebook ของจ่าหมายเพชรบูรณ์ได้นะครับครับผม
โอเคครับขอบคุณครับผม
ออย
ต้องบอกเลยว่าจ่าหมายนี่เป็นกันเองมากอย่างกับญาติมิตรญาติพี่น้องเลยเขาบอกตรงๆบริการดีเยี่ยมและที่พักบรรยากาศโคตรดีเลย
ออย กูอยากเจอมึงใส่กระโปรงอ่ะ
เฮ้ยมึงก็ซื้อชุดแบบผู้ที่
บรรยากาศเนี่ย
ใส่อะน่ารักดีออก
มองไปข้างนอกนี่เห็นทะเลหมอกตอนเช้าแน่นอนนะ
มันชอบใส่ชุดเดทก็เห็นปะ
และบ้านก็อย่างที่เห็นว่าตอนเช้าคือมีระเบียงชั้น2ด้วยสุดยอดวิวดีแจ๋วเลย นี่ นี่อยู่คนเดียวนะ
นั่งคนเดียวเหงา
ถึงเจ้าสาวจะพามาเขาค้อไม่ต้องวุ่นวายอ่ะ
ตอนนี้เราพบกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงกำลัง มั่วสุมอะไรกันบางอย่างกันอยู่นะครับ เนาะ
ครับ
โอ้นี่เอาพ่อรักกันอยู่เหรอครับ เอาโชจูมากินบ้างเนี่ย
ต้องกระโดก
เดี๋ยวกินเหล้าหมดกัน ตอนนี้เราอยู่บนชั้น2นะ มืดมาก
หมดเลยต้องหมด มันน้ำน้ำอะไร
แล้วอากาศโคตรเย็นสบายเลยเขาบอก
มันก็แค่รสชาติ
เห็นไหม ไปดีกว่า ทางลงนี่ หนึ่งชั้น สำหรับคืนนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะก็คงจะแยกย้ายกันเข้านอนนะพรุ่งนี้รอตื่นมาดูทะเลหมอกตอนเช้าอีกทีหนึ่ง โอเคบ๊ายบายครับผม Good night ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีตอนเช้าครับผม ตอนนี้ก็6 โมงเช้าแล้ว เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากแล้วก็ลมแรงนะ ตอนนี้คือรอบๆตัวนี่ ไม่เห็นทะเลหมอกนะ เพราะว่าลมมันแรงแล้ว หมอกเนี่ยฟุ้งเต็มไปหมดเลย เนี่ยดูรอบๆเห็นไหม หมอกลอยฟุ้งไปหมดเลย เย็นสบาย ไม่รู้ว่าช่วงสายๆเนี่ย ลมมันจะหยุดพัดแรงหรือยัง เพราะว่าถ้าลมหยุดพัดแรงเนี่ย เราจะได้เห็นทะเลหมอกตรงนี้ นี่ เป็นพื้นโล่งข้างล่างเป็น เราอยู่บนเขาไง ข้างล่างแล้วเป็นแบบว่าหน้าผาลงไปเลย ถ้าลมไม่แรงเนี่ย เห็นทะเลหมอกแน่นอน เมื่อคืนช่วงประมาณตีสองตีสามขึ้นไปเนี่ย ลมมันกรรโชกแรงอย่างหนักเลย โชคดีนะที่ยึดขาเต็นท์ตอกสมอบกไว้อย่างดีอะ ไม่งั้นเต็นท์ปลิวแน่นอน โอเคครับ ตอนนี้ก็10 โมงแล้วนะ คิดว่าคงไม่ได้เห็นทะเลหมอกแน่เลย เพราะว่า หมอกยังฟุ้งอยู่เลย แล้วฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะ เสียดายมากเลยวันนี้ที่ไม่ได้เห็นทะเลหมอก ดู หมอกยังฟุ้งเหมือนเดิมเลย โอเคครับ ยังไงก็ขอฝากที่พักที่นี่ด้วยนะ นี่เลย ระเบียงผา บ้านระเบียงผานะครับ ของจ่าหมาย การบริการของจ่าหมายนี่ เป็นกันเองมาก ดุจญาติมิตรสนิทเลย แล้ว ที่พักรอบๆนี่ก็ดูธรรมชาตินะ มีที่ถ่ายรูปเยอะเลย โห เมื่อเช้ากว่าจะเก็บเต็นท์ได้ เหนื่อยเลย ฝนตกด้วย ฝนไม่ยอมหยุดตกสักที เปียกเละหมดเลย ถึงจะไม่ได้เห็นทะเลหมอกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอากาศดีจริงๆครับ มาไม่เสียเที่ยว โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย